สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกคนนะครับ วันนี้ผมลุงจงนะครับ จากช่องลุงจงพาทัวร์นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไป ขึ้นดอยช้างนะครับ โดยไปทางลัดนะครับ ทางลัด ไปทางวัดล่องขุนนะครับ แล้วก็ขึ้นไปบ้าน ห้วยซ่านนะครับ แทนที่เราจะไปที่ อำเภอแม่สวยนะครับ เราไม่ไปนะครับ เราไปทางลัดนะครับ ไปทางห้วยซ่านนะครับ เดี๋ยวต้องเข้าซอยวัดล่องขุนนะครับ จนไปถึงสามแยก ถนน เด่นห้าดงมะดะนะครับ หรือใครจะมาทางเด่นห้าก็ได้ครับ มาทางเด่นห้าก็ วิ่งผ่าน สิงห์ปาร์คมานะครับ พอท่านผู้ชมมาถึงสามแยกนะครับสามแยก ซ้ายไปแม่สวย ขวาไปเชียงรายให้เลี้ยวซ้ายไปทางแม่สวยนะครับ นะครับเราจะขึ้นไปห้วยซ่านนะครับ นี่ครับ มาถึงสามแยกเขาเรียกสามแยกอะไรไม่รู้นะครับเนี่ย มาเข้าถนนหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปทางแม่สวยนะครับ พอเลี้ยวซ้ายมาแล้วนะครับก็ขับตรงมาเรื่อยๆนะครับ จนถึง แยกที่จะ เลี้ยวขวาขึ้นไป บ้านห้วยซ่านนะครับ ขับมาเรื่อยๆนะครับ ขับมาจน ก็จะเลย ทางเข้าน้ำตกแม่กรไปอีกนะครับ ตอนนี้ก็เข้าเขต อำเภอแม่ลาวนะครับ อำเภอแม่ลาว ตำบลดงมะดะ พอมาถึงบ้านห้วยซ่านพระพลานะครับมันจะมีทางแยกขึ้น ไป ที่เขียนว่าหน่วยจัดการต้นน้ำแม่ซ่านนะครับแต่เราจะไปบ้านห้วยซ่าน นะครับเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเข้าไปเลยนะครับ เลี้ยวขวาเข้าไปครับ ตอนนี้ขึ้นอย่างเดียวเลยครับ นี่บ้านดอยช้าง สิบสองกิโล
ข้างบนนั่นแหละ
ขึ้นดอยนะครับนู่นนะครับสิบสองกิโล
เห็นบ้านลำไรลำไร
อันนี้มันน่าจะเป็นอันนั้นไม่ใช่ดอยช้าง
เลอ
นี่ปางขอน ที่เราเห็นเนี่ย
เลอ ปางขอน
ดอยช้างไปไกลเลย
ไกลอยู่นะดอยช้างอ่ะ
ลง ลง
เลอ แต่ตอน
เออ
ตอนที่เราไปปางขอนนี่ไม่ได้มาทางนี้
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ใช่ทางนี้
ทางนี้ไกลกว่าปางขอน ไกลกว่าที่เราไปวันนั้นสามสิบกิโลนะ
อันนั้น ไล่ชาลุงเดน
งงไง อ๋อนี่อ่างเก็บน้ำ ต้องผ่าน ฝายน้ำล้นเขาเรียกฝายน้ำล้นอืม เขาเรียกฝายน้ำล้นอะไร ห้วยซานใช่ไหม ชันหน่อยนะครับ ลูกศรชี้ไปทางไหน ห้วยซานอาขาบ้านดอยช้าง กาแฟดอยช้าง ตรงไป เริ่มมีกาแฟแล้วกาแฟเริ่มสุกแล้ว มามาไออะไรนะ
เนี่ย
อ่าตามทางทางใหญ่ทางหลัก
ใช่ละ
ก็คือจะซาดแบตไว้เนาะ แบตจะหมดแล้ว
เนี่ย บ้านห้วยซ่าน ชันหน่อยเนาะ
อืมใช่
นี่ก็ผ่าหี่เริ่มเป็นไป
แต่มันใกล้ ถ้าไปทางโน้นอ่ะ ไปกลับ
แต่ใกล้มากเลยตรงนี้
เป็นร้อยกิโลนู่น
แต่ว่า มัน
โค้ง
มันอาจจะแคบหน่อยแล้วก็ชันหน่อย
มันดันดอย
นี่คือบ้านห้วยซ่าน ตำบลห้วยชมพู
พี่น้อยมาห้องเนี่ย
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ถ้าเป็นชุมชนของ ไอ้
เป็นอำเภอเมือง
คนชาวเขาเนาะ
นอกน้อง
เกียร์ธรรมดาขึ้นดีเงา เกียร์ออโต้เนี่ยขึ้นดอยเนี่ยมันจะลำบากมาก อ่า เกียร์ออโต้แล้วขึ้นดอยเนี่ยถ้าไม่ยังไงถึงขนาดต้องพัง
สวยงามมากเลยสวน เจอรถเสียจังวะ โอ้เนี่ยกะอนุรักษ์สวนไว้ไม่เป็นตัดเลย มารอบนี้น่าจะคุ้มนะเนี่ยดูต้นสน
ความสวย
สองข้างทางก็สวยงาม ถ้ามีรถนักพายหูกลางถนนสักคำ
อ่า
<laughs> สับหมดเลย
อันนี้อ้าโหยินดีต้อนรับศูนย์วิจัยและ
เอาได้ไปไหนมานั่น ไปบอกว่าเหรอ
ซ้ายนะคะ
พัฒนาเกษตร
ซ้ายนะคะ
ที่สูงเชียงราย ทางซ้ายใช่ไหม
ดอยช้างรีสอร์ท
เราไปทางนี้เราไปทางนี้ เราไปทางนี้ค่ะ
เราจะไปทางซ้าย
ซ้ายก็ไปทางโน้น
อากาศเย็นโอ้โห
มา
รีสอร์ทมั้ง
ใช่มาสัมมนามาอะไร
อืม
มาพักกันที่นี่นะคะ
อืมโอ
จุดกลางเต็นท์นะคะ
้
อันเขากับสบายเขาก็มีที่นอนกับอัน
โอ้ อืม
นี่
ยอดเลย
โอ้แววไทยห่วงไว้ห่วงกับแววเลย คนกล้องกับบดีเนี่ย
อ่ะกล้องตัวอยู่ไหนโอ้ โอ
ก้ล้องดีก็ไม่เอามา
กล้องนี้ก็อยู่ในใต้รถอยู่ใน
คนเราก็โอเคนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะจง ขอเวลานะจงจอดรถสักกำได้ก็ <laughs> จับกล้องกันเอา
มัน มันอยู่ปืนเสีย
อยากจะอ้วกนะ <laughs> ถ้ารถไปด้วยหยุด
ลงนะครับ ตอนนี้ เราต้อง ใช้เกียร์หนึ่ง ลงนะครับ เพราะเดี๋ยวรถมันจะวิ่งเร็วเกินไป แล้วก็เบรกจะทำงานหนักนะครับ เราต้องเอาเครื่องเป็น ตัวทด
ชี้กันมากันมาอยู่เนาะ
ท่องเที่ยวบ้านดอยช้างนะครับ
ชุมชนท่องเที่ยวบ้านดอยช้าง
เที่ยวบ้านดอยช้าง
เดี๋ยวพี่บุ๊คขึ้นขึ้นไปเก็บตังค์บนเนี่ย
สำนักสงฆ์
สูงมาก
โอ้โห
เนี่ยเวลาถ่ายรูปตรงนี้เนี่ย กล้องตัวนี้ ไอ้กำ ที่ถุงมือของน้ำลายอะไร
โอ้ สุดยอดเลยครับ
เลี้ยเลี้ยเลี้ยเข้ามา
อืม เดี๋ยวเราพักรถก่อนนะครับ
เออไอ้กับพักรถของ
เดี๋ยวพักรถนะครับเพราะว่า เบรกน่าจะร้อน
อืม
เพราะว่า เรา ใช้งานหนัก
เราเงียกัน นี่ไม่ใช่ตรงนี้นะคะที่เราจะพัก แต่ว่าเราจะไปอีกที่หนึ่งนะ
นี่เขากินยังไงนะ
อันนี้ผมพักรถก่อนนะครับ
จง
อัน
เป็นร้านกาแฟมั้ง ดู จุดขายกาแฟ มีวิวด้วย
อ๋อ
เนี่ย
แต่ข้างหลัง
อ๋อ จุดชมวิวจุดแรก นั้นต้นอะไร
ต้นท้อหรือเปล่าต้นท้อหรือเปล่า อืมยาสีโป้ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่
ถึงร้านกาแฟยาโย บนดอยช้าง เดี๋ยวจะลงไปดู นี่ ร้านกาแฟยาโย
คนเยอะมันไปนั่งอยู่ไหนคะ หาอยู่
ยาโย
หาอยู่
นี่ทาง ทางเดินไป ดูวิว
หน้ากระดม
ต้อง ใส่แมสด้วยไหม ใส่
แกงน้ำซุปลงพูดลงมือ
อืม
แม่ เร็ว
เออ อามอร่อย
โทษ โอ้โห คนเยอะมาก แต่ยาโย ป้าจะกินอะไรเนี่ย
อังตบกาแฟแล้วแหละ
อะไรหวานน้อยอ่ะ
เออเออ
เอาอะไร
อืม
เอาอะไรมอคค่าเย็น
เออ
หวานน้อย
เออ
มอคค่าเย็นหวานน้อยหนึ่ง
ตกลง หนึ่งหรือสองคะ
เฮ้ย ผมหิวข้าวอ่ะ
สั่งได้เลย
โอ้โหอุ๊ยร้านกาแฟ อุ๊ย นี่ก็สวยนะ
หนาวอ่ะ
อากาศเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็สั่งข้าว อืม
ที่หมุนด้วยนะ
อืม โอ้โหนู่นไง
อืมใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายก่อน จุดชมวิว ครับ อากาศเย็นครับ เดี๋ยวลองเปิดดูข้างในครับมีอะไรบ้าง ในเต็นท์ โอ้ มีผ้าห่มหมอน เสื่อ ปิดไว้